Holy moly, moly, moly.
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ รถเดิมๆบอกที่ไหนก็ออกได้นะครับ รถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผม วันนี้ครับผม Eddy นะครับ อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาชมคันนี้นะครับผมนี่เลยฮะ กับกระบะแคป XL Plus นะครับผม ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นนะครับสำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะครับนี่เลยฮะ อ่าเดี๋ยวผมพาไปชมว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับผมก่อนจะไปชมนะฮะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมสักนิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมพาไปชมคันนี้ดีกว่าว่าแต่งอะไรกันบ้างนะครับผมไปชมพร้อมกันครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ผม Eddy ฟอร์ดนะครับผมพามาชมกับคันนี้ฮะนี่เลยครับ กับกระบะแคปยกสูง XL Plus นะครับผมรุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับนี่ฮะจากคราวที่แล้วที่ผมรีวิวรถไปนะครับผมก็ลูกค้าได้ทักเข้ามาว่าเอออยากได้เหมือนคันนั้นเลยนะครับผมแต่คันนี้เพิ่มเติมมาคืออัปเกรดในส่วนของไฟหน้ามานี่เองนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมนี่ฮะ อ่านะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม จัดมาในชุดของโคมไฟหน้ามาใหม่นะครับผมพร้อมกับอ่าโคมโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็พร้อมไฟ daytime แบบนี้นะฮะแล้วก็ไฟหรี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ฮะแล้วก็กระจังหน้าของเขานะครับผมจะมา F O R D คำว่า Ford แบบนี้ตัดกับสีขาวกับสีดำแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะครับผมเป็นทรงฟิตรูปแรดนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะนี่เลยฮะ แล้วก็ดูเส้นสายของเขานะครับผมเส้นสายของเขาเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวครับผมสำหรับคันนี้นะฮะ นี่ครับผม อ่านี่นะครับ นะฮะแล้วก็ในส่วนของคิ้วล้อของเขานะครับผมตัวนี้เป็นคิ้วล้อขนาดหกนิ้วนะครับตัวนี้เป็นคิ้วล้อขนาดหกนิ้วนะเป็นแบบ มีหมุดนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับคิ้วล้อขนาดแบบหกนิ้วแบบมีหมุดนะแล้วก็ล้อของเขาตัวนี้นะครับผมเป็นล้อขนาดสิบหกนิ้วนะครับผมรัดด้วยยางมอนสเตอร์นะครับ เอ ที สาม นั่นเองครับผมเป็นลายดอกไม้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะตัวนี้รถไม่ได้ยกใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสามารถจัดได้เลย ตัวนี้ใส่ได้ถึงขอบ สิบแปด เลยนะครับผมที่ไม่ต้องยกรถนะหรือจัดไปในส่วนของขอบ ยี่สิบ และใส่ยาง สองเจ็ดห้า ได้เลยนะครับผมไม่ต้องยกรถใดๆทั้งสิ้นนะครับผมจัดให้เลยนะตัวนี้เครื่องยนต์นะครับผมเป็น สองพัน ซีซี นะครับผมทำงานรูปเกียร์ หก สปีดนั่นเองครับผมเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตัวนี้จัดมาในชุดของราวหลังคานะครับผมจัดมาในชุดของราวหลังคาให้มาเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ เสริมเติมแต่งด้วยงาน roll bar สวยๆแบบนี้นะครับผมตัวนี้นะฮะนี่เลยครับงาน roll bar สวยๆแบบนี้นะครับผม อ่านี่นะครับ แล้วก็มาพร้อมแบบด้านหลังแบบนี้นะครับผมนี่ฮะกับสติกเกอร์ลายโคนนะครับผมสักมาถึงด้านหลังเลยนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของด้านท้ายจัดมาชุดของงานกันชนท้ายนะครับผมเป็นงานของตัว G นะฮะงานของ G นะพร้อมกับผงลากจูโอเมก้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมาจัดในชุดของเซ็นเซอร์ได้เลยนะตัวนี้สามารถทำเซ็นเซอร์ได้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีที่เหยียบขึ้นด้านหลังให้ด้วยนะครับผมถ้าเป็นรุ่น XL Plus เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะยังไม่มีตัวเหยียบด้านข้างตัวนี้นะครับผมยังไม่มีมาให้นะจะมีก็คือเริ่มตั้งแต่ตัว XLT เป็นต้นไปนะครับผม นี่ฮะ โอเคฮะเดี๋ยวพาไปชมด้านในกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับตัวกระบะแคปแบบนี้นะฮะโอเคก่อนไปชมด้านในนะผมพาชมด้านหลังก่อนดีกว่าสำหรับด้านหลังนี่ฮะในส่วนของตัวนี้นะผมเป็นโช้คนะฮะอยู่นอกชัสซีนะครับผมตัวนี้นะฮะโช้คอยู่นอกชัสซีนะตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มในส่วนของสมรรถนะในการขับขี่ที่มั่นคงขึ้นแล้วก็หนึบขึ้นเลยทีเดียวของเก่าเนี่ยหนึบอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องกลัวนะสำหรับของใหม่นี่หนึบกว่าเดิมนะครับผมเพราะว่า โช้คของเขาเนี่ยจะอยู่นอกชัสซีนะฮะเหมือนคนตัวใหญ่แล้วแบบว่าขากลางๆนิดนึงนะครับผมนะฮะ อ่าแล้วก็กระบะแคปของเขานะฮะเปิดได้กว้างขวางเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะขึ้นลงแบบง่ายดายนะครับผมคนที่หากระบะแคปใช้ภายในครอบครัวนะฮะนี่ฮะเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับผมที่อยากจะนำเสนอนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ นี่เลยฮะแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะฮะ ก็มีในส่วนของ Safety Belt ให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวกระบะแคปเนาะให้มาแล้วตัวนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของเบาะแคปเนี่ยเดี๋ยวเราจัดแถมให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นงานเบาะผ้านะฮะจากโรงงานมาจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับผม ดูนะฮะ แล้วก็ภายในของเขานะฮะจะมีหน้าจอมาให้แล้วโอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปบนรถดีกว่านะ ตัวนี้เนี่ยจะมีหน้าจอให้มาละขนาดอ่า สิบนิ้วนะครับผมตัวนี้นะหน้าจอสิบนิ้วสามารถเชื่อม Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของหน้าจอหลักของเขาตัวนี้อีกหน้าจอหนึ่งก็คือ เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาดแปดนิ้วตัวนี้ให้มาตั้งแต่ตัวเตี้ยเลยนะแล้วก็เป็นตัวยกสูงด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะค่อนข้างจะคุ้มเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะฮะมีในส่วนของเอ่อ แอร์นะครับผมตรงนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้เป็น volume แล้วก็ตัวนี้เป็นอ่าพัดลมแอร์นะครับหรือว่าเราจะปรับที่หน้าจอตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนี่ฮะเห็นไหมฮะ โหค่อนข้างจะคุ้มเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะนี่เลยครับผม กับเทคโนโลยีของเราฟอร์ดจัดให้เต็มเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะมีส่วนของที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือเวลาเดินทางไกลเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีทำงานระบบเกียร์หก speed เนาะเวลาเข้าเกียร์ถอยก็ดึงขึ้นอย่างนี้ นะครับผมนะฮะ อ่าเอาออกก็ตัวนี้เลยนะครับผมนี่ฮะตัวนี้มีที่วางแก้วของต่างๆนะครับผมแล้วก็นี่ฮะตัวนี้มีที่เก็บของนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ นี่เลยฮะ โอเคนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านข้างของเขาตรงนี้เนาะก็จะเป็นในส่วนของปรับไฟหน้าเป็นออโต้ได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ โอ้โหค่อนข้างจะครบนะปรับไฟหน้าออโต้มาให้แล้วก็กระจกมองข้างของเขาก็คือจะมีในส่วนของปรับไฟฟ้าให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็กระจกไฟฟ้าเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวล็อกฝาถังน้ำมันแล้วก็ล็อกรถต่างๆนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะนี่เลยโอ้โห คุ้มมากจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมทุกคนฮะ กับหน้าฟอร์ดใหม่หล่อๆแบบนี้นะครับกับชุดแต่งสวยๆนะครับผมพร้อมกับนี่ฮะ โคมมัสแตงตัวนี้ก็จัดมาเต็มเลยทีเดียวมีไฟ daylight มี โคมอะไรนะโปรเจคเตอร์นะครับผมค่อนข้างจะครบนะตัวนี้ก็คือขาดเหลือคือตัวนี้อย่างเดียวในส่วนของอ่าไฟตัดหมอกนะเราติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับผมตัวนี้ไม่มีปัญหานะฮะนี่เลยครับ โอเคนะครับผม เปิดฝาถังพี่ที อ่านี่ฮะเดี๋ยวผมพาไปชมเครื่องยนต์นะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับตัวนี้นะอ่าไหนๆก็เปิด อ่าเดี๋ยวผมไปเปิดตรงนี้ให้นะครับ นี่ฮะ ผมก็จะเปิดตรงนี้ให้นะครับผม นี่ครับผม ก็คือตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของน้ำหม้อน้ำนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำมันเบรกนะครับผมตรงนี้เนาะนี่ฮะแล้วตัวนี้เป็นน้ำฉีดกระจกนะครับผมนี่แล้วเครื่องยนต์ของเขาค่อนข้างจะเล็กทีเดียวนะครับ สองพัน ซีซีเนาะตัวนี้พัดลมหน้าเครื่องไม่มีแล้วนะครับผมพัดลมหน้าเครื่องก็จะเป็นพัดลมไฟฟ้าแล้วนะครับผมตัวนี้นะ ดูฮะห้องเครื่องยนต์ของเขาค่อนข้างจะใหญ่กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็นี่ฮะแบตเตอรี่แล้วก็สามารถลุยน้ำได้ แปดสิบ เซนเพราะว่าอ่ากล่องฟิวส์ต่างๆแล้วก็พวกปลั๊กไฟต่างๆอยู่ด้านบนนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่เลยครับผม เป็นไงฮะกับเครื่องยนต์บล็อกใหม่ของเรานะครับผม ดูค่อนข้างจะโอเคลงตัวมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมบอกข้อดีกับพัดลมไฟฟ้าตัวนี้นะครับผมเปิดปิดฝาโปร่งนะ ก็คือตัวนี้นะครับผมเมื่อรถเราใช้ไปเดินทางไปต่างจังหวัดนะฮะขึ้นเขาหรือใช้ตามต่างจังหวัดเนาะเวลาเครื่องยนต์ร้อนอะไรต่างๆหม้อน้ำร้อนนะเราดับเครื่องยนต์แล้วนะฮะรถยังไม่ดับนะครับผมเอ้ยรถดับแล้วแต่พัดลมไฟฟ้าบางครั้งยังทำงานอยู่เพราะว่า รอพัดลมไฟฟ้าเนี่ยทำอุณหภูมิให้เครื่องยนต์กับน้ำเนี่ยลดลงก่อนนะครับผมถึงจะ ดับให้นะครับผมเป็นไงบ้างครับนี่คือวิวัฒนาการของตัวฟอร์ดของเรานั่นเองนะครับผม นี่ฮะ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู cut off ของไฟที่ติดตั้งมานะเห็นไหมฮะ ดู cut off ของไฟนะครับผมค่อนข้างจะชัดเลยทีเดียวนะฮะดู cut off นะครับผม อ่านี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะครับผมกับผม Eddy ฟอร์ดนะครับผมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนี่เองนะครับผมอยากได้แบบไหนยังไงทักแชทหรือสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับผมว่าอยากแต่งแบบนี้ได้ไหมหรือ XLT มีไหมหรือว่า Wildtrak มีหรือเปล่านะครับผมผมมีเกือบทุกรุ่นเลยทีเดียวสำหรับโชว์รูมของเรานะครับ รถแต่งของเราหล่อๆแบบนี้มีให้พร้อมนะครับผมสำหรับผมก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านบนเนาะก็เป็น Eddy ฟอร์ดนะครับผมแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก หก สาม ห้า หนึ่ง นะครับผมผมจะขึ้นมาให้ด้านบนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสักนิดนึงนะครับผมกับรถหล่อๆแบบนี้นะครับผมนี่เลยฮะ นี่เลยรถหล่อๆเป็นไงบ้างครับผมโอเคนะครับ